นี่ก็เป็นบรรยากาศของการเข้าแถวเคารพธงชาติของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนยาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก็คือกิจกรรมยามเช้าหลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จ เด็กๆทยอยเข้าห้องเรียนคาบแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนว่าจะเป็นเช่นไร มาติดตามรับชมกันนะครับ